สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการเรียนขับรถของน้องมุกวันที่สองถ้าเปรียบเทียบก็คือวันเดียวนั่นแหละนะครับผมแต่ผมคนที่อยู่ใกล้กันผมก็จะแบ่งชั่วโมงให้เรียนวันละสองวันละสามชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ต่างจังหวัดก็จำเป็นจะต้องสอนให้จบภายในวันเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นทางไกลนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามสอบถามรายละเอียดกันที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง สำหรับคนที่อยากจะเรียนด้วยนะครับ โอเคครับมุกพร้อมแล้วไอ้โจทย์ที่เราจะทำวันนี้นะครับเดี๋ยวเบรกก่อนคือ เราได้ฝึกมาบอกตามตรงว่ามากกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยากจะให้เห็นการที่ว่าผู้เรียนเนี่ยแม้ว่าไม่ได้อยู่ในรถนะครับคำถามต่างๆมากมายมีมากมายมหาศาลแต่ผมอยากให้ท่านศึกษาจากคลิปวิดีโอนะครับว่าไม่มีใครอยู่ในรถนะครับเนี่ยมันก็อยู่นักเรียนเนี่ยจะอยู่คนเดียวแต่ถามว่าปล่อยทุกคนไหมนะครับต้องดูว่าแต่ละคนเนี่ยมีพื้นฐานมากพื้นฐานน้อยแล้วว่าเรียนถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าตอนนี้นะครับน้องมุกก็จะขับไปตรงโน้นนะครับซึ่งจะเป็นการไปคนเดียวนะครับไปกับไปยูเทิร์นไปอะไรไปหยุดไปถอยอยู่ตรงนู้นซึ่งทำเองคนเดียวซึ่งเราจะไม่ได้ตามไปนะครับเราจะตามอยู่เฉพาะตรงจุดนี้เพื่อให้เห็นการขับของรถนะครับผม อ้าวพร้อมแล้วไปเลยนะครับ จะเห็นว่าน้องไปตรงถึงตรงจุดนู้นแล้วนะครับซึ่งเป็นจุดที่ไม่มีใครอยู่ในรถแล้วก็น้องจะเป็นการตัดสินใจด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราก็ได้สอนการตัดสินใจกันตั้งแต่ชั่วโมงแรกวินาทีแรกที่ขึ้นรถกับครูต้านะครับก็จะสอนให้นักเรียนได้คิดเองได้ทำเองนะครับเราจะไม่ได้ไปช่วยเรื่องเบรกช่วยหรือพวงมาลัยช่วยกันหรือดึงเบรกมงเบรกมือไม่มีนะครับตำนานของผมมา เจ็ดแปด ปีผมแทบจะไม่ได้ดึงเบรกมือเลยนะครับก็พูดได้เลยนะครับเพราะว่าเราถ่ายสดทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับผมถ้าสนใจนะครับรบกวนโทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับไม่ต้องมา ถามตามเพจเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ตอบเพจให้นะครับบางทีมันช้านะครับผม ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับชอบก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะแอดไลน์มาก็ได้ครับเบอร์เดียวกันนะครับซึ่งมันจะดีกว่าเพจนะครับมันจะได้คุยกันเร็วขึ้นนะครับผมสะดวกมากกว่า ตอนนี้น้องมุกก็ไปกลับรถยูเทิร์นจากด้านหน้าแล้วก็วนมาถึงถึงจุดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปนะครับ ย้ำว่า ทุกคนนะครับที่มาเรียนกับผมก็จะได้ขับได้อะไรเองทั้งหมดนะครับเราจะไม่ได้อยู่ในรถตลอดเวลาด้วยกันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราได้เห็นการขับของตัวเองว่าเราทำได้ถึงขนาดไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการยูเทิร์นรถกลับมานะครับ เราได้สอนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้ามันเลี้ยวไม่ได้ นะครับนักเรียนจะต้องทำยังไงนะครับ ซึ่งเราทำบอกไว้หมดเรียบร้อย และนี่คือวิธีการที่เรา จะได้เห็นนะครับ นักเรียนแต่ละคนคิดเองทำเองนะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงหรอกนะครับว่าจะขับไม่เป็นขับไม่ได้นะครับ โอเค เป็นไงบ้าง ชิลไหมอ่าชิลมากนะครับชิลได้แต่ว่า อยากให้ฝึกอีกเมื่อกี้ตอนเราออกถนนเราอะไรเราเห็นตัวเองหมดแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างอาการบางอย่างมาโดยไม่รู้ตัวบางอย่างก็ อะไรอย่างนี้แหละเราก็ไม่ไม่เห็นนะครับอ่ะไปต่อมุก ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับผม ตอนนี้น้องมุกก็กำลังขับรถมานะครับ อะไร มีการเลี้ยวแล้วก็ จุดพื้นที่มันคับแคบนะครับผู้ขับขี่ก็จะได้ คิดได้ลองทำเองนะครับทุกวิธีการของการขับรถนะครับซึ่งจะทำให้เรามั่นใจนะครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็ไปต่อเนื่องได้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามคลิปวิดีโอของครูต้าด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม ไปต่อเลยไปต่อไปต่อเลย อาจจะมีการเจอกันกับระหว่างรถมอเตอร์ไซค์นะครับเราก็จะมีการสอนหมดแล้วนะครับก่อนหน้านี้เราก็ จะมีถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างให้ทุกทุกท่านได้เห็นการขับของนักเรียนแต่ละคนนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังยูเทิร์นอยู่ตรงจุดนั้นนะครับซึ่งไม่มีใครบอกนะครับ เพราะว่าเราได้เรียนรู้มาหมดแล้วครับนักเรียนแต่ละคนที่ได้มาเรียนนะครับก็จะรู้วิธีแก้ไขนะครับเมื่อมันเลี้ยวไม่ได้นะครับหรือมันอาจจะเลี้ยวได้ก็ได้นะครับผม เห็นไหมครับมาได้ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม ชิดซ้ายไว้ โอเค เดี๋ยวเราจะให้วิ่งผ่าน กล้อง เออโดยที่กล้องมาอยู่ข้างล่าง โอ้โหครับเยี่ยมมากเลยนะครับเป็นมุมที่ไม่มีใครเห็นมาก่อนนะครับขอบคุณน้องมุกมากนะครับฝีมือดีจริงๆนะครับในการกะ ในการกะนะครับไม่ใช่กะ โอ้ โอ้ซิ่งมากเลยนะครับโบกไม่ทันเลยทีเดียว เช่นเดิมครับภาพที่ท่านได้เห็นก็คือการฝึกยูเทิร์นในที่คับแคบนะครับฝึกเลี้ยวนะครับการใช้พวงมาลัยการตัดสินใจนะครับผม เยี่ยมมากนะครับ เอาเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน มุกจอดอยู่ตรงกลางซอยพอดีแล้วก็ถอยหลังออกมาได้ ไปก่อนขยับไปเรื่อยๆคืนพวงมาลัยได้ละ หมุนซ้ายไปเยอะๆโอเค เยอะกว่านั้นเอง